อย่าสิไลลืมถิ้มมูลมังอีสานเก่า อย่าสิเผามอดเมี้ยนเสียถิ้มบ่มีเหลือ บาดว่าเทื่อมื้อหน้าสิพาเอาให้เฮืองหุ่ง อีสานเราสิพุ่งไปหน้ากว่าแต่หลัง
พวกเราลูกเสือ ป ห้าทับสี่ ห้าทับห้า และ ห้าทับหก ขอเชิญพบและสัมผัสกับละครสุดซึ้ง ที่จะทำให้ทุกท่านสำนึกรักถิ่นฐานบ้านเกิด โดยสอดแทรกความสนุกสนานและเสียงเพลง นักแสดงที่มากล้นด้วยคุณภาพ กับละครที่มีชื่อว่า ขวัญข้าวขวัญแผ่นดิน พร้อมแล้ว ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
ชีวิตเกษตรลูกชาวนาไทยเกิดจากปู่ย่าตายายด้วยใจสู้กับปัญหาตากแดดตากฝน อาบเหงื่ออาบทั้งน้ำตาหน้าสู่ดิน หลังสู่ฟ้า เกิดมาเป็นชาวนาไทย ตื่นเช้าต้องรีบลุกจากที่นอนเก็บเสื่อเก็บมุ้งเก็บหมอนจากจรสู่ทุ่งนาไกล แม้แดดจะร้อน แม้ฝนเปียกปอนเพียงใด แต่ใจยังคงสู้ไหวปลูกข้าวไรไปเพื่อไทยทุกคน
บักจอยเป็นหนุ่มชาวบ้านที่ถึงแม้หน้าตาไม่ดี แต่ความดีของเขามากมาย เขาเป็นคนขยันขันแข็ง ทำนาเก่ง ต่างจากหนุ่มๆชาวบ้านอีกหลายคน ที่ทำตัวสำมะเลเทเมา เที่ยว เล่น กิน ทำให้บักจอยเป็นที่หมายปองของสาวๆทุกคน แม้กระทั่งเธอคนนี้ ที่เฝ้าแอบมองดูอยู่ตลอดเวลา
รู้อะไรหรือเปล่า ว่ามีใครอีกคนเฝ้ามอง มองดูเธอและรักเธอจนสุดหัวใจ ฉันตะโกนชื่อเธอ ที่มันดังก้องไปทั้งใจ มีบางทีที่เธอได้ยินบ้างไหม อาจไม่กล้าพอพูดว่าฉันรักเธอ ได้แต่บอกรักเธอเพียงในใจ ได้แต่รักเธอเพียงข้างเดียวเรื่อยไป แต่ยังไงฉันก็จะรอ รอสักวันให้เธอหันมา รอสักวันทั้งที่ไม่รู้ว่าเมื่อไร รอแต่เธออยากให้เธอรู้เธอได้เข้าใจเห็นใจกันบ้างไหมฉันรักเธอ
เอาเจ้ย มานั่งแอบเบิ่งไผอยู่แถวนี้ มักบ่าวเด้นี่ นั่นแน่ นั่นแน่
ไอ้จ่อยนี่ ฮู้ทันอีกแล้ว ฮู้บ่ไผ เอากระจกส่องเบิ่งสิได้เห็นคนที่เจ้ยแอบมัก
หลังจากที่บักจ่อยได้ส่องกระจก และพบว่าตัวเองคือคนที่เจ้ยหลงรัก เขาไม่รอช้า เขาเปลี่ยนสถานะตัวเองเป็นกำลังคบกับเจ้ย และโลกของเขาทั้งสองก็กลายเป็นสีชมพู ทำให้เพื่อนๆทั้งที่แอบชอบเจ้ย แอบชอบบักจ่อย ซึมเศร้าตามๆกัน วันหนึ่งที่หนองบัวแดง
ไอ้จ่อย เจ้ยมีเรื่องสิบอก เจ้ยสอบติดแพทย์อยู่กรุงเทพ ไปเรียนตั้งเก้าปีพู้นเดะ อ้ายสิรอเจ้ยได้บ่
อีหลีบ่เจ้ย โอ้ย ใจสิขาด แต่เพื่ออนาคตของคนที่เฮาฮัก อ้ายยอมเจ็บ อ้ายทนได้ อะเฮือ อ้ายสัญญาว่าอ้ายสิบ่เบิ่งสาวใด สิท่าเมื่อเจ้ยกลับมาและแต่งงานกัน เอาเม็ดข้าวเปลือกไว้ยามคิดฮอดอ้าย ให้เบิ่งมัน สิเห็นว่าอ้ายเฮ็ดนาท่าเจ้ย
อ้าว มามามาได้เวลาขึ้นรถแล้ว มันสิบ่ทันเด้ลูก
อีหล่าคนงามของแม่ ให้เจ้าตั้งใจเรียนเด้อ ให้รู้ว่าแม่เฮ็ดนาส่งเจ้าเรียน อย่าได้เฮ็ดโตบ่ดีเที่ยวเล่นเด้อลูกเด้อ
จ้า แม่ พ่อ ไอ้จ่อย หมู่หมู่เจ้ยไปก่อนเด้อ
ตลอดระยะเวลา แปด ปี เจ้ยยังคงเป็นเด็กน่ารัก รักไม่ยุ่งมุ่งแต่เรียน จนวันหนึ่ง เขาได้พบกับไฮโซก๊อฟรุ่นพี่นักศึกษาแพทย์ปีที่ เก้า และรักกัน ด้วยความเป็นคนรวยของไฮโซก๊อฟทำให้เจ้ยเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ
เจลลี่ วันนี้นำเสนอลิปแดงจากลอนดอน เจลลี่ อาหารเลิศหรูสไตล์ยุโรปของโปรดเธอ ไม่ต้องพึ่งข้าวอีกต่อไป เจลลี่ น้ำหอมจากฝรั่งเศส
เจลลี่ ผู้ชายมา มารับกลับบ้านนอกจ้า คงนานแล้วสินะ ที่เจ้ยไม่ได้กลับโคกสะอาดเลย กลับมาครั้งนี้ เขาไม่ได้มาคนเดียว แต่เขากลับมาพร้อมกับแฟนหนุ่มไฮโซ แถมยังบอกกับเพื่อนๆว่า ไม่รู้จักคนชื่อไอ้จอย ไม่เคยจดจำชื่อแบบนี้ใน memory แล้วเพื่อนของเจ้ยไม่รอช้า
ไอ้จอย เจยกลับมาแล้ว แต่ แต่เขากลับมากับผู้บ่าวใหม่
มันบ่ใช่ มันบ่ใช่ ไอ้จ้อยรับบ่ได้จ้อยรับบ่ได้ เจ้สิเฮ็ดกับอ้ายจั่งซี้บ่ได้ จ้อยสิไปถามความจริง
เธอคือคนที่ฉัน รักมาก ใจยังบ่อยากจากน้องไปไส ฮู้บ่น้อคนดี ชีวิตอ้ายก็ให้น้องได้ ยอมตายแทนน้องได้อีหลี ถึงน้องสิกลายเป็นของคนอื่น อ้ายก็สิทนฝืนยืนรอตรงนี้ ถึงเจ็บก็สิทนแม่น้องมองอ้ายบ่ดี จะอยู่ตรงนี้เพื่อรอให้น้องเห็นใจ คันสิตายก็ตายย้อนน้องบ่ฮัก อยากสิถามน้องเบิ่งคักๆได้บ่น้อ คันอ้ายตายสิให้นำบ่ยามอ้ายท้อปลอปอคนดี อยากสิถามน้องเบิ่งอีหลี สิให้นำบ่ มื้อใดอ้ายเศร้าหายใจ น้ำตาสิไหล อยู่บ่ชีวิตของคนกอซอ น้องพ่อสิให้น้ำบ่
หลังจากที่เจ้ยกลับ จ่อยคิดได้ว่า เขาคงมีคุณสมบัติไม่ผ่านเกณฑ์ที่เจ้ยกำหนด ยังขาดตัวชี้วัดและมาตรฐานบางตัว เขาจึงปรับปรุงพัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความรู้เรื่องสายพันธุ์ข้าว การผลิตปุ๋ยอินทรีย์ การสร้างรายได้จากภูมิปัญญาท้องถิ่น ฟิตเฟิร์มร่างกายให้แข็งแรง จนเปลี่ยนไปจนแทบจะจำไม่ได้ เมื่อตลาดอาเซียนต้องการลงทุนด้วย จ่อยจำเป็นต้องไปฝึกเรียนคอร์สภาษาอังกฤษเพื่อง่ายต่อการติดต่อสื่อสาร
ทุกคนนี่คุณครู
I'm good and I'm glad to meet you guys.
ครูเขาบอกว่าเขาเป็นกุ๊กส์ไปติดเตาแก๊สมาทอดปลาไก่
เฮ้ย แปลถูกไหมเนี่ย
Good afternoon, students. How are you?
Once upon a time. วันเดือนวันเดือนปี ชักกระตุก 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 Are you ready? โอเค ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งโหลสองโหล ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลสามโหลสี่โหลห้าโหล ห้าโหล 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 ห้าโหล
Ladies and gentlemen, welcome to the classroom. Let's sing along together.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U N V W X Y and Z.
จ่อยกลายเป็นบุคคลที่ทั่วทั้งอำเภอรู้จัก เขากลายเป็นเกษตรอำเภอหนุ่มสุดหล่อ ที่ทุกบ้านอยากได้เป็นลูกเขย แต่อีกมุมหนึ่งของประเทศ เจ้ยต้องเสียใจที่เขาได้รู้ความจริงว่าไฮโซก๊อฟแฟนหนุ่ม เขาชอบไม้ป่าเดียวกัน เจ้ยทำใจไม่ได้ จึงกลับมาอยู่บ้านสักพัก และไปนั่งรอบักจ่อยทุกวัน ในใจยังหวังเสมอว่าจ่อยจะให้อภัย
เจ้ยมานั่งฮ้องไห้หยังอยู่นี่
เจยมานั่งท่าผู้บ่าว เจยอยากขอโทษเขา ที่เจยมองข้ามความรักของเขาไป
เม็ดข้าวเม็ดนี้ มันเป็นสิ่งที่อ้ายฮักหมดดวงใจ นั่นก็หมายความว่าอ้ายให้ไผอ้ายก็ฮักบ่มีวันลืมอ้ายเป็นชาวนา อ้ายฮักต้นข้าวทุกต้น ชีวิตอ้าย มีความสุข เมื่อเห็นคนกินข้าวที่อ้ายเฮ็ด ต้นข้าวคือชีวิตอ้าย เจ้ยก็คือชีวิตของอ้าย
ไอ้จอย เจยขอโทษ เจยลืมข้าวที่เจยกินซุมื้อ ไปกินอาหารฝรั่ง ลืมทุ่งนาที่เฮาซอยกันสร้าง
ข้าคือลูกชาวนา ทั้งวิญญา ข้าติดดิน ปลูกข้าวให้คนกิน แต่รากเหง้า มาเนา นาน ปู่ย่าจนแม่พ่อ บอกเคยท้อ ทุกทนทาน ถ่ายทอดสู่ลูกหลาน หลังสู่ฟ้า หน้าสู่ดิน ของเขียวที่เกี่ยวรวงเหงื่อไหลรวง จนชาชิน ตำนานไม่สูญสิ้น สืบสายเลือดชาวนาไทย แม้ข้าลูกชาวนา สำนึกข้า ไม่เคยอาย ขอสู้ไม่ไปไหน เพื่อถิ่นฐานบ้านเกิดตน
พวกเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ละครเรื่องนี้ทำให้ทุกๆท่านได้ตระหนักถึงความรักถิ่นฐานบ้านเกิด ความขยันหมั่นเพียร โดยถ่ายทอดจากความรักของหนุ่มสาว เพื่อให้เกิดความสนุกสนาน หากการแสดงในครั้งนี้มีข้อผิดพลาดประการใด พวกเราขออภัยไว้ณที่นี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ